โดยไอเดียเกมเราก็คือจะทำเกม puzzle ที่ถ้า player เดินออกประตูได้ก็จะชนะ แต่จะมีตัวขัดขวางที่ถ้า player โดนจับได้ เท่ากับแพ้ แต่มันจะเป็นเกมจีบสาวได้ไง ถ้าไม่มีตัวละครสาวๆ โดยเนื้อเรื่องและ choice ต่างๆ ก็จะ based on character ของสาวๆ Pixela แต่ละคน นั่นหมายความว่าถ้าคุณไม่เคยดูสาวๆ Pixela มาก่อน
แกมาช้าเพราะไปอยู่กับสาวอื่นมางั้นสินะ ไม่รู้ได้ไงว่านอกใจฉันจะโดนอะไร
คุณแตก ในหลายๆความหมายเลยก็ไปเลยละกัน
ไหว
อยู่เงียบๆเข้าไว้
ไม่มีตายแล้วเกมมันเป็นด้าน puzzle บอกเลยว่าเข้าทางก็มาดิครับ เขามี1 2 3 4 5 6 last boss อันนี้ prologue อ่ะเล่นไปตามเกมเขาทำมาแล้วเล่นให้หมด ตัวสอนขึ้นปะตัวสอนไม่ขึ้น bug กูเปิดมากูเจอ bug เลย ในวันหนึ่งคุณได้ตื่นขึ้นมาแล้วพบว่าอยู่ในสถานที่สุดแปลกที่นี่มันยังกับคุกใต้ดินในระหว่างที่กำลังสับสนคุณก็ได้ยินเสียงผู้หญิงคนหนึ่งจากที่ห่างไกลทันใดนั้นคุณก็คิดขึ้นได้ว่าหรือว่า ช่วงเวลาการสร้างฮาเร็มของเราได้มาถึงแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ได้ใช่ คนเราอยู่ในที่เปล่าเปลี่ยวได้ยินเสียงผู้หญิงแบบเอ็กโคเอ็กโคมาไม่น่าใช่ WSD เดิน นี่คือกำแพง ที่บอกไงเป็น turn-based เราก็เลยเดินยาวๆไม่ได้แต่กดค้างได้ โอเค slime เป็นศัตรูของเรา คุ้นๆนะ slime อันเนี้ยเหมือน reuse โอเค แล้วเราเก็บเหรียญทำไมอ่ะเราจะไม่ต้องเก็บเหรียญด้วยหรอ เราจะไม่ต้องเก็บเหรียญด้วยหรอ เนี่ยนี่ ไม่ได้แดกกูหรอก นี่แน่พอดีเป๊ะ อันนี้คือหนามที่หนามมันจะขึ้นมาเป็น turn ถูกปะ อ่าฮะ อ่าฮะ ขึ้นลง ขึ้นลงขึ้น มีขึ้นสองขั้นขึ้นขั้นแรกขึ้นขั้นสอง โอเคผ่านได้ เฮ้ย นั่นมัน เอมี่นี่นะ เป็นห่วงดิวะ นี่เธอเป็นอะไรหรือเปล่า เอ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอการถามไม่เป็นห่วงไม่ใช่ตะโกนใส่มันคือการถามแบบ เป็นห่วงเป็นห่วงไม่ใช่ตะโกนทักทายแบบปกติ ก๊อกก๊อก มาช่วยเขาออกจากจอมมารเหรอ ใช่ มีจอมมารด้วยเหรอ ใช่จอมมารอาทารุน่ะน่ากลัวมากๆไม่ต้องห่วงหรอกเธองั้นฉันจะไปปราบจอมมารเองเธอจะมาไหม ไม่ได้ค่ะข้างนอกน่ะน่าเบื่อจะตายอยู่อ่านหนังสือในนี้ดีกว่า แมวหน้าออกมาข้างนอกสนุกกว่าเยอะเลยนะรับประกันด้วยชีวิตฉันเลย โอเค หนังสือเจ๋งๆนี่ไงมีของเจ๋งๆเช่น หนังสือเรียนไฟแนนซ์งบดุล การลงทุนและ ชิบหาย หนังสือเจ๋งๆของมึงคือหนังสือเรียนอย่างนั้นเหรอผมว่ามันไม่ได้อยู่ที่ skill ของผู้เล่นละอันเนี้ย มันอยู่ที่ว่า ผู้เล่นจะ handle ความกวนตีนของ dev ได้แค่ไหนมากกว่า เครื่องเขียน ดินสอ ยังลบ รูปตุ๊กตานุ่มฟู สุดยอดเลยค่ะรู้ได้ไงว่าเอมี่ชอบเครื่องเขียนมากมาก ชอบจริงใช่ไหมว้าวคิดว่าต้องอยู่ในที่น่าเบื่อนี้ตลอดไปซะแล้วขอบคุณนะคะช่วยเอาหูมาใกล้ๆหน่อยได้ไหมคะ คุณคือฮีโร่ของเขานะเดือนนี้ คิมิวะฮีโร่นี่นารุ โอเค ไหนสลามมันจะมีอะไรกันเชียวถ้าเราเดินสลามจะเดินสองช่องใช่ป่ะผมว่า เราให้มัน trap it's a trap dude it's a trap ฮ่าฮ่าฮ่าไอ้โง่ ไอ้สลามหน้าโง่มึงติด trap ฮ่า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 เรียบร้อย easy นี่เห็นหนามที่อยู่หน้าประตูเหมือนเขาไหมเขาว่าเราเดินผ่านไปตรงนั้นได้เลยไม่ต้องอ้อมหรอกนะ เชื่อเขาสิ เอมิ โลกนี้น่ะ มันมีอะไรที่เดินผ่านไปไม่ได้อยู่นะ เอ๋หรือมันต้องเดินผ่านไปเลยวะ ไม่ได้ หนึ่งไม่ได้ ไม่ได้เอมิหนูไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ตรงนี้มันเดินผ่านไม่ได้หนู เอาอิสลามนี่ไปเก็บก่อนได้ปะมานี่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  มานี่มานี่มานี่เออนั่นแหละนั่นแหละมึงอยู่ตรงนั้นไปแหละ มึงอยู่ตรงนั้นไปแหละ ดีนะไม่เชื่อใจน้อง เอ๊ะ ทางที่ใกล้ที่สุดไม่ควรจะเป็นทางที่ไปสู่ทางออก มันต้องเป็นทางอ้อมดิวะ ใช่ไหม ทำไมสลามมาไวยังอะ เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว อย่า เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้บอยชิบหายละ ตาย ตายอุ้ย ฮ่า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 ไม่ได้แดกกูหรอกตีแน่ฮ่าฮ่า easy ดู อันนี้คือ คุณ สุรุ นี่เธอตื่นตื่น ขอรับต่ออีกนิดนึงนะไม่ได้ตื่นตื่น ถ้าตามความปกติแล้วใช่ไหมคือถ้าตามแบบสิ่งที่ควรจะทำเนี่ยนะมันก็น่าจะ อ่ะเบนความสนใจ เหมียวเหมียว แมวไหน หนีไปแล้ว ฉันจะไปปราบจอมมารอยากไปด้วยกันไหม แล้วทำไมต้องทำด้วยล่ะ ตอบเลียวดีชอบชอบ ตอบเลียวดีทำไมอ่ะทำไมต้องทำด้วยอ่ะ แมวใช้ได้ใช่ไหมแมว is work ใช่ป่ะ พาไปดูแมว แล้วแมวเมื่อกี้อยู่ไหน แม่งเอ้ยนึกว่าจะ work โอเค ต้องมาตีไอ้ slime ตัวนี้ใหม่สินะมึงมา <laughs> รอบนี้ bypass easy ให้นม1แก้วละกัน นมถั่ว ถ้ามาด้วยกันจะมีนมถั่วให้กินไม่อั้นเลยนะ จริงเหรอ ถ้ามาจะซื้อเตียงให้ยำถั่วให้ด้วยนะ อะไรวะเนี่ย จริงเหรองั้น เชอร์เบตจะยอมไปด้วยก็ได้ เตียงถั่ว นานี้ มีหนาม หนามจะออกมาทุกๆ3 move ไม่ทันแน่ๆ แต่ให้มันมาตรง โอเคอันนี้ เยี่ยม สวย รอด ดูเหมือนว่าด้านล่างจะมีกุญแจอยู่ด้วยล่ะ ส่วนด้านซ้ายก็มีประตูห้องขังมันเกี่ยวกันยังไงนะ รู้แล้ว กุญแจอาจจะเป็นกุญแจสู่ห้องหัวใจหนูก็ได้นะคะ ไปครับเราไปเก็บกุญแจสู่ห้องหัวใจ งุย เดี๋ยวนะประตูอยู่ตรงนั้น ก็จับมันไปขังซะสิครับ นี่ไง แล้วไอ้ตัวนี้เราจัดการยังไงกับมันเดีย มันมาละ มันมาแล้วทุกคน ผมว่า เรา ต้อง ชิบหายกูตาย อย่า เข้ามา แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเอามันออกมาหมดดิออกมาให้หมดออกมาให้หมดเฮ้ย ใช่ออกมาหมดแล้วกูรอดไงครับ ออกมาหมดแล้ว รอดยัง เราสามารถจัดการ2ตัวพร้อมกันได้ไหม มันเป็นไปได้นี่ไง stacking นี่ stacking the enemy dude stacking the enemy easy ฮ่าฮ่า ไป วู้ ห้องนี้มีกุญแจ2ดอกเลยเหรอ แต่ประตูมี3จุดเลยนะหรือว่ากุญแจจะควบคุมประตูทั้งหมดเลย แต่เขาว่าเราควรไปเอากุญแจที่ใกล้สลามก่อนนะเชื่อเขาสิ อันดับแรกเราจะไม่ไปเอากุญแจที่ใกล้สลามที่สุด ครับ โอ้ ฮะสลามเก็บกุญแจได้ What ฮะ ฮะฮะ หรือว่านี่จะเป็น mechanic โอเคแป๊บหนึ่งเราจะทำการทดสอบ ยังไงล่ะว่าสลามเก็บกุญแจให้กูหน่อยดิเก็บกุญแจให้กูหน่อยวะ เพื่อน เราก็เป็นเพื่อนกันมาสักพักหนึ่งเก็บกุญแจให้กูหน่อยก่อนนี้ยังเก็บไม่ได้อยู่เลยเก็บไม่ได้หรอโอ้เพื่อนแดกกูเลยอะ ใช่เหรอวะ เราต้องไม่เก็บกุญแจนั้นเอาก่อนหนอไม่น่าใช่นะทุกคนไม่น่าใช่ มันใช่จริงๆวะเก็บให้กูหน่อยดีตรงนั้นนะ เดินอีกช่องเดียวเองโอ้ย เดินต่อไม่ได้ โอเคผมเจอบั๊กที่สอง อ่ะรอบนี้ผมเชื่อน้องก็ได้ ใช่เหรอ จริงปะนี่ อีนูหลอกกูแล้วโอ้โหเอ้ยจะทำไงกับอิสลามตัวนี้ดีวะ คือถ้าเรามาเก็บกุญแจเนี่ยเราแตก เพราะว่ามันเดินมาปุ๊บแล้วมัน วัด หรือนั่นคือคีย์ แล้วคีย์จริง แล้วคีย์จริงด้วยได้ไงวะ ผ่านได้ไงวะตะกี้ เฮ้ย น้องพยาบาล น้องไม้คุณมาช่วยฉันอย่างนั้นเหรอคะ จะไม่ไปปราบจอมมารอยากมาด้วยกันไหม จะไปดีไหมนะ sense gamer คืออะไรวะ มันชวนหน้าตอบข้างล่างมาก แต่ผมเชื่อว่าข้อที่ถูกคือ ข้างบน เดี๋ยวซื้อเกมสุดเจ๋งแจ๋วให้เล่น จริงเหรอ เกมแบบไหนนะ แน่นอนต้องเกมผี กูแตก เอื้อ อะไรก็เกมผีไม่คูลเลยหนุ่ม รู้จัก VTuber เพื่อตอบไม่ รู้จัก Techcast เพื่อตอบใช่ รอด้วยของหวาน เดี๋ยวเลี้ยงชานมเลยอะ ฮะรู้ได้ยังไงว่ามาชอบชานม ฮะรู้ใจอย่างนี้คุณเป็นใคร ฉันคือ รู้แล้วหรือว่าจะเป็นใครที่อยู่ในโจรคนที่อยู่ในใจ เย้ย จะเรียกอะไรก็แล้วแต่เลยแล้วกัน งั้นที่เรียกว่าที่รัก แล้วกันนะ งั้นก็ได้กำลังจะไปปราบจอมมารมาด้วยกันไหม แต่มันอันตรายนี่ <coughs> ไม่ต้องไปก็ได้นะ จะอยู่ตรงนี้ต่อไปก็ได้เดี๋ยวจอมมารผมปราบเองอ่ะอยู่ตรงนี้ก็ได้เลยอ่ะ อยู่อย่างนี้ตลอดไปเลยก็ได้เดี๋ยวเอาชานมมาให้นะเดี๋ยวปราบจอมมารก็เอาชานมมาให้อีกโอเคไหมอยู่ตรงนี้ก็ได้นะ ดูแลตัวเองได้งับ บอกว่าไม่กลัวเพราะมีเธอ ตอบข้างบนกูตายปะวะไม่น่าตายไม่น่าใช่ไม่น่าใช่ Dead Fact no เธอไปพยาบาลนี่คงไม่เป็นไรหรอกใช่แล้วล่ะแล้วอยากไปฉีดยาที่ห้องเขาสองคนหรือเปล่า ฉีดยาแน่นอน เอ้า เชื่ออะไรวะเนี่ยเมื่อน้องพยาบาลแต่รักษาคนไม่เป็น แม่งเอ้ย เข็มตะกี้นี่น่าจะจิ้มที่คอ ตาย ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวดูแลทุกอย่างเอง เก่งมากเลยค่ะงั้นฝากดูแลเขาด้วยนะ โอเค ดูสิมีสลามสีแดงด้วย น่ารักมากเลยอ่ะเขาว่าเราควรเดินไปหามันนะคะ ที่รัก <laughs> ได้เลยครับ <laughs> เอือ แม่งเลยโดนล่อลวง แม่งเดินทีละสองช่อง แต่แล้วไงอะแต่แล้วไงถ้ามันเดินมาไม่ถึงเราก็เท่านั้นปะวะถ้ามันเดินมาไม่ถึงเราก็เท่านั้นปะวะ เออมึงเดินมาถึงกูแค่รอบเดียวเท่านั้น โอเครอบที่สองก็ได้แดกกู เก็บกุญแจให้หน่อยเพื่อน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 เก็บกุญแจ เก็บ กุญแจเออนั่นแหละดีมาก แค่นั้นแหละ เป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนกัน อันนี้ต้องให้สลามตัวนั้นมาเก็บกุญแจให้เราใช่ไหม แน่นอนว่า แน่นอนว่าแน่นอนว่า แน่นอนว่ามันยังไม่ต้องเก็บนะครับผมว่า มันต้องเก็บ เดี๋ยวนี้ ชิป แล้วกูออกไงครับ เอาใหม่ มัน ต้อง เก็บ ตอนนี้อย่า และเราก็ให้มันมาตรงนี้ easy แล้วเราก็เก็บตรงนี้ และเราก็ เก็บ อย่างนี้ แล้วเราก็ให้มันเดินมาตรงนี้ หยุดอยู่ตรงนี้หยุดอยู่แค่นี้ นี่ไงเรียบ ฮ่าฮ่า เฮ้ยมาแล้ว เปโล ช่วยด้วยว่าไงฉันมาช่วยแล้วออกมาสินะ คิมิวะฮีโร่นี่นารุ เปล่าก็แค่คนผ่านทางมา ฉันจะไปปราบจอมมารเจ้าด้วยไหม ปราบจอมมารหรือสั่งชานมไข่มุกวะ ชวนไปทั่วเลย ไม่อ่ะ โอเค ทำไมอ่ะ ให้ก๋วยเตี๋ยวโง่ที่เติมน้ำตาลเยอะไปให้อาหารฝรั่งเศสสุดหรู คนเราเนี่ยนะถ้าเกิดเป็นคนไทยเนี่ย มันแน่นอนว่าไม่น่าจะอยากกินอาหารฝรั่งเศส บอกเลยว่าก๋วยเตี๋ยวโง่ๆที่เติมน้ำตาลเยอะๆเนี่ยน่าจะเป็นคำตอบ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำ แต่อาจจะหวานหน่อยนะ ไม่เป็นไร หวานอร่อย <laughs> เบาหวานอีหนู เป็นโลฮีโร่เซเลบพร้อมออกปฏิการแล้ว โอเค ไปตรวจน้ำตาลด้วยนะ แล้วเราจะจัดการกับ ไอ้สลามตัวนี้ยังไงวะ ก็แค่เดินลงไปเดินลงไปแล้วก็เดินลงไปแล้วก็เดินขึ้นมาแล้วก็เดินลงไปแล้วก็เดินขึ้นมาแล้วก็เดินลงไปเดินขึ้นไปเอื้อตาย โอเคมีชั้นเชิงมีชั้นเชิงนะโอเคมีชั้นเชิง มีชั้นเชิง แดกกูแดกกู How to มีชั้นเชิงวะน่าจะต้องใช้มุมให้เกิดประโยชน์นะครับเดินแบบอ้อมมุมอ้อมโลอ้อ ชั้นเชิงท่องไว้ชั้นเชิงชั้นเชิงชั้นเชิง นี่ไงดีซีชั้นเชิง พระชอบปุ๊บปั๊บพระชอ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 บ easy ชั้นเชิง เอาล่ะมันมีตัวแดงกับตัวเขียวถ้าตัวแดงเดินทีละ2ช่องแน่นอนว่ามันต้องมาหาเราก่อนได้แน่นอนเทสก่อน1ช่อง ไม่น่าถึง ไม่ถึงหรอก เอาอะไรไปถึง เห็นปะ ไม่มีทาง ไม่น่าใช่ ไม่ถึงหรอก กูรอด ฮ่าฮ่าเดินทางแบบการกระจัด เอ๊ะ เดี๋ยว ไอ้เขียว ตัวนั้นอะแปลกๆเฮ้ยไอ้เขียวตัวนั้นแปลกๆแปลกๆเฮ้ย แปลกๆ ไอ้เขียวขวาเนี่ยนะ มันต้องล่อให้มันออกมาแล้วติดกับดักฮ่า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 ไอ้พวกสลามกระจอก วู้ฮู้ เรียบ ผี ไหนผี เธอนั่นแหละผี อ๋อจริงด้วยนะคะลืมไปเลยแล้วคุณมาอะไรทำทุยแล้วคุณมาทำอะไรที่นี่เหรอคะ มาปราบจอมมารน่ะเธอจะมาด้วยไหม ปราบจอมมารเฮ้ย ไม่ใช่ไปซื้อของหน้าปากซอย ชวนไปทั่วจริงๆแล้ว reirin จะได้อะไรล่ะคะ ให้ของเส้นผี ให้เครื่องเส้นแล้วกันอ่ะนี่ตุ๊กแกทอดตุ๊กแกทอดพ่อเป็นของเส้น เอาไปเส้นใคร เฮ้ย กูไม่ได้มีปัญหากับน้องแล้วกูมีปัญหากับมึงเนี่ย ไอตัวละครเอก ตุ๊กแกทอด ไม่มีทางคนเรา ผีก็ได้อะจะมาชอบตุ๊กแกทอดบ้าบอ เฮือนั่นแหละเรียบ ไปเริ่มต้นกันใหม่ เริ่มต้นกันใหม่ที่แม่งไม่ใช่ตุ๊กแกทอดอะ ให้ของอร่อยปกติ ของหวานบางอย่างบานอฟฟี่มั้ง บานอฟฟี่ reirin ชอบ งั้นจะมาด้วยใช่ไหม มีอีกอย่างหนึ่งค่ะ อะไรอีกล่ะ ช่วยเอาตุ๊กตาตัวนี้ติดตัวไปด้วย เขาให้มาด้วยความเต็มใจ เราจะตอบรับหรือปฏิเสธมันก็เป็นการรักษาน้ำใจของผู้สาว จะบอกว่าไม่เอาก็ไม่น่าใช่ก็ได้ น่ารักน้องฟูมากเลยค่ะคุณตาย อย่ามาล้อเล่นกันนะ ไม่ได้ล้อสักหน่อยหลังจากนี้จะเป็นคุณตายของ reirin นะคะอี yes น้องน่ารักจังครับจริง มีแค่นี้เองเหรอ ขอบท reirin เยอะกว่านี้ได้ปะ บท reirin มันน้อยจังวะเฮ้ย บท reirin มันต้องเยอะกว่านี้สิ TechCast นี่นาย ให้บท reirin แค่นี้นะ เฮ้ยกูโดนแดกเอือ ยินดีต้อนรับสู่ทีมคุณตายครับ ผมทำไงไงไอตัวนี้ดีวะ มานี่ไหมมานี่ไหมเพื่อนมึงมา ไม่ได้มาหากู ผมรู้ละ ผมรู้ละ ไอ้หนูมานี่ ไม่ได้มาหากูหมายถึงไปตรงนู้น เดี๋ยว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  เอาไอ้เนี่ยออกมา เอาไอ้สลามตัวเนี้ยออกมา ถ้าเราขึ้นบน มันตามขึ้น นี่ไงได้แล้ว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  เอามันมาเก็บ ส่วนมึง ผมต้องให้มันเดินขวาเพื่อที่ว่า ผมจะได้ไปหยิบกุญแจแล้วก็นี่กักมันอย่างนี้แล้วทีเนี้ยไอ้ตัวเนี้ย เราน่าจะอย่างนี้ได้เรียบ easy ฮ่าฮ่าฮ่าก็ไม่เท่าไหร่ก็ไม่เท่าเฮ้ยอย่าแดกกูโอเคมีประตูสีแปลกอยู่2จุดด้วยแถมยังมีสลามแดงดักอีกตั้งหาก หนูว่าเราควร เดินไปหาสลามกันที่รัก สลามมาหากู เราควรไปเข้าประตูสีฟ้า อ่ะ อู้ อู้ อู้รอด <laughs> นั่นน่ะคือ portal ใช่ไหมล่ะมานี่สลามหน้าโง่แน่จริงก็จับฉันให้ได้ สลามมึงไม่ warp เหรอสลามมึง สลามไม่มึงไม่ warp เอ้ามึงเอ้ามีแค่กูที่ warp โอเค แค่กูก็ได้ โอเครอดรอดรอด question mark รอด question mark รอด ชิบหายละไม่รอดกลับแป๊บ โอเครอดมาตรงนี้ฮะแล้วทีนี้ warp มึงเดินสองช่องเลยเหรอ ลงมาเฮ้ยเดี๋ยวไอ้ตัวนี้อย่า มาแดกกู เรียบร้อย เรียบร้อย ฮ่าฮ่า easy เฮ้ยมาแล้ว นี่ Mel มนุษย์นี่นะคุณพี่มาทำอะไรที่นี่คะมาปราบจอมมาร นั่นไง กูว่าแล้วและชวนด้วยไหมเธออยากมาด้วยไหมมึงชวนอีกแล้ว ไม่อ่ะไปสู้กับจอมมารอันตรายอันตรายจะตายไปนะคะท่านพี่ โอนี่ซามะอย่างนั้นน่ะ แต่ฉันต้องการให้เธอช่วยนะ แล้ว Mel จะได้อะไรคะ จะไปซื้อตั๋วดูคอนเสิร์ตให้ จริงเหรอคะสัญญาแล้วนะคะท่านพี่ ก็ได้งั้นจะมาด้วยใช่ไหม แน่นอนค่ะ แต่ก่อนไปท่านพี่สนใจดูดวงหน่อยไหมคะ เขาดูดวงเก่งนี่เก่งใช่ไหม ใช่ เอาล่ะไหนขอมือให้หน่อยสิขอมือให้ Mel หน่อยสิคะ ดูเหมือนว่าในอนาคตอันใกล้นี้คุณจะต้องตกหลุมรัก Mel อย่างแน่นอนเลยค่ะ งั้นฝากตัวด้วยนะคะท่านพี่ โอเค อย่างน้อยก็ไม่ตาย อันนี้ต้องทำอะไรนะ เรา มีที่ warp ทำไมอ่ะ นายมี warp ไว้ทำไมอ่ะในเมื่อทางมันก็อยู่ข้างหน้าอยู่แล้วน่ะ ทางไปต่อมันอยู่ถ้า โอเคกู warp ก็ได้ เฮ้ยมันไม่ปลอดภัยเอื้อ ผมว่า เราคาดคะเนผิดไป จริงๆแล้วทางที่ถูกต้องคือทางที่ อาจจะอยู่ใกล้ที่สุดแต่มันถูกต้องยังไงล่ะ เฮ้ยโดนแดก ทางที่ถูกต้อง คือทางที่ถูกต้อง ไม่ใช่ทาง ที่ถูกไม่ต้องไป let's go ผมว่าเราไม่ต้องคิดอะไรเยอะ เอาไงดีวะ เอาไงดีวะเอ้ยเหมือนจะรอดรอดก็แย่แล้วรอดที่นะรอดยังไงมึงกระนาบค้างเลยพวกโอ้โห ถ้าเราวาร์ปไป แล้วเราดึงมันมาแล้วเราวาร์ปกลับ เออว่ะใช่เลย อุ้ยสลามสีแดง ก็ธรรมดาปะก็งั้นๆมันสลามสีแดงมันก็ไม่มีอะไรงั้นๆของงั้นๆอันเนี้ย แล้วเราก็เดินมาทางนี้ เดินมาทางนี้เดินมาทางนี้เราเดินมาทาง อู้ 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 ไม่ถึงกูหรอกสลามแดงไม่ถึงกูหรอกนี่แน่เรียบ โอเค we alive ฮะอย่า ทำอย่างนั้นอย่า เดินไปไงวะ มันจะเดินตรงนั้นยังไง เฮ้ยอย่า วาร์ปอะมันเป็นของหลอกลวง ลวง ลวงหลอก อันแน่อันแน่จะมาจับเอ้ยเอ้ยเราจะมาจับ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 จะจับไม่ได้ ออกไปยังไงอะ ไอแดงไม่ควรอยู่ตรงนี้อะมึงไม่ควรอยู่ตรงนี้ โอเคเดินมาทางนี้ <laughs> ไอแดงหน้าโง่ <laughs> ติดกับดักฉันแล้วล่ะสิ อ่ะแดงติดทีนี้เหลือเขียวถ้าเราเดินขวาเลยเขียวจะ มา stuck ตรงนี้แต่ว่าถ้าเขียว stuck ตรงนี้ตอนที่เราขึ้นไปอ่ะมันจะมาแดกเราได้อยู่ดีดังนั้นเขียวต้องมาอยู่อีกที่หนึ่ง ก็คืออาจจะตรงนี้ เรียบโอเคได้ละเอ้ยแต่แดงไม่งออกมาด้วยชิบหายละ เฮ้ย โอเครอด ทางขวาหลอกทางขวาหลอกหมด ทางขวาหลอกให้เราคิดเยอะ นี่เธอโอ้ใครกล้าฮึกเหิมมาปลุก Lili คนนี้เลยอย่างนั้นเหรอ ก็ถ้าไม่มาปลุกฉันก็จะเข้าไปปราบจอมมารไม่ได้นะสิ แต่ว่าไปเธอน่ะมาปราบจอมมารด้วยกันไหม แล้วทำไม Lili ต้องทำตามด้วยล่ะ บอกชอบไปเลยละกัน ก็เพราะว่าฉันชอบ ชอบฉันเหรอ หนังสือน่ะฉันชอบหนังสือเอ้า กูมีปัญหาละ ไม่ได้มีปัญหากับน้องๆมีปัญหากับมึงเนี่ย เมื่อกี้เธอว่ายังไงนะ ไม่ได้พูดอะไรสักหน่อยฉันจะไปแล้วนะเธอจะมาด้วยกันไหม จะไปไหนก็ไปเลย Lili ไม่ต้องการนายหรอก อันล่างอ่ะมันเป็นคำตอบแบบปกติเว้ย ซึ่งเป็นคำตอบแบบปกติแต่ dev เกมเนี้ยมันไม่น่าใช้คำตอบแบบปกติ ข้างหลังมีแมงมุม แมงมุมเหรอไม่อยู่แล้ว เอ้า แล้วกูต้องมาผ่านพวกมึงใหม่อะนะ กูผ่านยังไงนะก่อนหน้านี้ ใครจำไม่ได้นี่ปวดหัวจัดเลยนะเนี้ย โอเค โอเคจำได้จำได้จำได้ ใครจำไม่ได้มันทุบโต๊ะแล้วอะ <laughs> ขอให้ไปด้วยกัน พูดอะไรนะ งั้นไปด้วยก็ได้แต่ไม่ได้ชอบหรืออะไรหรอกนะ โอเคมี save เหมือนไม่มี ในที่สุดคุณก็ได้ช่วยสาวๆจนครบและเดินทางมาถึงห้องจอมมาร คุณได้เปิดเข้าไปในห้องแล้วพับกบพบกับ จอมมาร เฮ้อ กล้าเดินเข้ามาหา เฮ้อ มุคาเตรุนะกะ このอาตารุกะ มุคาเตรุนะกะแทนที่จะหนีไปแต่กลับเดินเข้ามาตรงๆเลยอย่างนั้นนะถ้าไม่เดินเข้าไป ฉันก็อัดแกไม่ได้นะสิโฮ้โห สมบุญนี่คาคาเตโคย ตีจอมมารสุดแรง คุณตีจอมมารสุดแรงดังป้าบป้าบ เป็นไงล่ะจอมมาร เอามาอีกเอามาเดี๋ยว ตีอีก ตีอีก ไม่เอาหน้าตีอีก ทำลายตำแหน่งจอมมารทิ้ง มาจบเรื่องนี้กันดีกว่าอะไรของนายนายยังตีฉันไม่เข้าเลยนะ ไม่ฉันจะไม่ตีนายยกเว้นแล้วแต่นายจะเลิกเป็นจอมมาร เอ้าก็นึกว่าเรื่องอะไรก็ได้ไม่เป็นละจอมมารอะ ง่ายเนาะ แล้วเข้าตีตีอีก และโลกก็กลับคืนสู่ความสงบ อีกครั้ง สักที่ไหนวะเฮ้ย พอเรื่องวุ่นๆของสาวๆแห่งบ้านพิกเซล่ายังคงดำเนินต่อ และเรากำลังหมายถึงตอนนี้ดังนั้นไป Subscribe ช่องสาวๆกันด้วย Let's go ครับผมจัดว่าลาใช้ได้ ทำไมบทน้องผีน้อยจังอะ <coughs> ไบแอดละคนหนึ่งมี2คำตอบทำไม reirin มีคำตอบเดียวใช่ทำไมกัน ไม่แฟร์นี่หว่าอย่างนี้ต้องทบยอดให้มันมี3คำตอบ ก็จบลงไปแล้วครับสำหรับเกมจีบสาว เหล่าพิกเซล่านะครับที่กำหมัดมากไม่ได้กำหมัดที่น้องๆกำหมัดที่มึงเนี่ยแหละ <laughs> ไอตัวละครเอก DLC ลับเหรออารมณ์ประมาณแบบกดปุ่ม play 20 ครั้งแล้วมีโหมดพิเศษเพิ่มมาอะไรเงี้ยแล้วนางเอกจะเป็น reirin ใช่ไหม <coughs> ให้กี่คะแนนเหรอให้ความน่ารักเต็ม10ความน่ารักน้องๆเต็ม10แน่นอนสมมุติว่าถ้ามีเมลโผล่มาทุกครั้งให้ผมวิ่งไปหาสลามแดงทุกครั้งผมก็น่าจะวิ่งไปทุกครั้ง กูรู้แหละสลามแดงฆ่ากูแต่ได้เลยครับเพื่อบอกอะไรทั้งหมดความกวนเดฟให้กี่คะแนนไม่เต็มแม็กเหมือนกันอันนี้ ปวดหัวชิปโอ้โหบอกเลยนะถ้าสมมติว่าเกมเนี้ยมีเสียงพากย์น้องๆมาเติมให้นะ อ๋อเรียบ โดนตกกันหมด <laughs> มันน่าใส่เสียงเพิ่มมากเลย คือมัน
จริง
จริงๆอ่ะเรามองว่า key ของ Visual Novel อ่ะหนึ่งก็คือ character ตัวละคร
อืม
สองก็คือเพลงประกอบ สาม ที่สำคัญที่สุดคือเสียงพากย์
อืม
เสียงพากย์คือสิ่งที่แบบขอแค่มันมีอ่ะมันจะกลายเป็นแบบ
อืม
Visual Novel แบบครบ
อืม
มันสมบูรณ์อ่ะ
อย่า
น่าสนใจ
น่าเสียดายน่าเสียดาย
ถ้ามันเพิ่มมาได้
รอให้ทางนู้นเขาส่งมาให้เขาส่งเสียงสุด exclusive มาให้ฉัน <laughs>